โนะแมะแซมไซคุณะคุได
เนี่ยครับส้มตำสามราคาของเราผมรู้จักอยู่คนหนึ่ง
อืม อ่าใคร
กินส้มตำทุกวัน
หรอ
กินกับเบียร์
เฮ้ย
เพราะว่าเศร้า
แปลก
เศร้าผัวมันนิสัยไม่ดี
เศร้า ผัวนิสัยไม่ดีเอาอีกแล้ว
อืม
เอาอีกแล้วเหรอ
<laughs> แต่ช่วงนี้ยังไม่มีอะไร
อ๋อ
ก็เลยกินส้มตำทุกวันขาดไม่ได้
อ๋อ อืม
ขนาดมือหัก
อ่า
แขนหัก
อ่า
ฉีดโบท็อกอะไรหน้าชาก็ต้องกินส้มตำ
อ่า เหรอ
หมอห้ามก็กิน
เฮ้ย
ขอเชิญเขาเลยครับ
นะ
มามามา
อุ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนโนแม่แซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญเลี้ยงยา
ในสุดก็มีของที่กินได้วันนี้
เป็นอย่างเงี้ยนี่ของกินมันมีอยู่บ่
ขยับกองมาจากเมื่อกี้โอ้อะไรไม่รู้กินไม่ได้เลย อ้าววันนี้เรามีส้มตำ
วันนี้ ส้มตำ
จากสามแหล่ง
สามแรง
ตำปูปลาร้าเหมือนกันหมดนะ
อ่าฮะ
แต่เราแบ่งเป็นถูกกลางแล้วก็แพงเท่าที่หาได้นะแถวนี้
อือฮึ เท่าที่ แพงเท่าที่หาได้
แถวเท่าที่หาได้ใช่
แต่แต่ถูกหาที่ไหนก็มี
ถูกนี่ก็คือแถวแถวนี้เลยมีอยู่แล้วโอเค
อ่า มาเริ่มต้นจากอะไรกัน
มา อันนี้ ตำปูปลาร้าเจ๊แต๋ว
เจ๊แต๋ว
ชื่อเฮียอะไรวะร้าน
เขาชื่อเขาชื่อแต๋วอ่ะ
ร้านชื่ออะไรวะรู้ไหม
ไม่รู้
<laughs> ก็คืออันนี้สี่สิบบาทใช่ไหม
แมนถูกต้องครับผม
นี่ก็เดี๋ยวขอดูปริมาณ
อ่าฮะเฮ้ยมันก็
โอ้คนหนึ่งก็กินอิ่มแล้ว
โอ้ย
สะใจน่ะ
อันนี้ผักเครื่องเคียงที่เขาให้มา
กะหล่ำ
กะหล่ำ
กับผักบุ้ง
ผักบุ้ง
จีน
ผักบุ้งจีนเหรอ
ผักบุ้งไทย
เหรอ
แบบไม่เขาเรียกไม่ลวก
ไม่ลวก
ร้านที่สองอันนี้มาจากในห้าง
ราคา ราคาปานกลาง
แปดสิบบาท
แปดสิบ
มาจากในห้าง
อ่านะนะ
จะเห็นแฟรนไชส์ร้านนี้อยู่ทั่วไปแต่เราไม่บอกว่าชื่อร้านอะไร
ขอขอ
อ่าก็จะใส่เป็นถ้วยพลาสติกเขาเรียกถ้วยโฟมดำ
ใส่ถ้วย ถ้วยโฟมดำ
ใช่ปะ
แมน
ถ้วยโฟมอะไรเงี้ย
ถ้วยพลาสติกถ้วยพลาสติกถ้วยพลาสติก
ถ้วยพลาสติกเหรอ ถ้วยแปดสิบบาท
เบิ่งเบิ่งสีสันคือตอนแรกว่าว่าจะแม่นตำ
สวยอยู่นะ
ตำไทยไหม
อืมเขาตำสีสวยนะตำปูปลาร้าเหมือนกันหมดเนาะ
อ่าฮะ แต่สีสันโอ้ว่ามันคล้ายๆตำไทยบ่
แต่แต่ในห้างอ่ะเส้นเขาจะอย่างเงี้ยใช่ป่ะเขาเรียกแบบว่าตำไม่ละเอียดมากก็จะกรอบๆหน่อย
บ่ อ๋อ
ตำแบบคุกๆอ่ะไม่ได้ตำเยอะเนาะ
ตำแบบ ตำแบบลวกๆอืม
เออใช่ไหมเขาจะแค่คุกๆๆงัดๆอ่ะ
อันนี้อันนี้บ่บ่เซ็ง
นี่กลิ่นไม่แรงนะ
กินบ่แรง
อืมแปลว่าปลาร้าผู้ดี
อันนี้ แมนคือของผู้ดีอีผู้ดีอ่ะ
<laughs> เฮ้ยแต่สีสันสวยนะ
เอาถุงขยะมา
ปริมาณก็เห็นกันได้อย่างชัดเจนว่าอันนี้น้อยกว่า
ใช่
น้อยกว่าเส้นน้อยกว่าแต่ว่าอย่างอื่นเยอะนะแต่เส้นน้อยกว่าเนาะ
อ่าฮะ อืม
เส้นน้อยกว่าประมาณเท่าหนึ่งอะเนาะ
ประมาณครึ่งหนึ่ง
นะครึ่งครึ่งเลยอะ
อ่า แต่อันนี้สีสันเขาก็
สวยนะ
ผู้ดีแหละสะอาดสะอาดหน่อย
ก็มีครบนะ
มีกุ้ง อืม
เอ่อ มะเขือเทศมีเนาะ
อืม
อ่ะเขาเรียกอะไรนะถั่วฝักยาวมี
ถั่วฝักยาว
แล้วก็ปูมีแต่อันนี้เหมือนใส่อันนี้ด้วยปะ
ปู มีมีปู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 
อันนี้เหมือนใส่มะเขือคืนเหรอ
เฮ้ยบักนาวตัวนั้น
เหรอ
บักนาว
อ๋อโอเคโอเคแปลว่าเหมือนกันหมดเนาะ ผักได้อะไรมาบ้าง โหระพาเหรอ
โหระพาเขาไปกินแต่ก้อยกับลาบแต่กระตำสมไม่เคยกินเขาก็จะให้อันนี้
อ่า
คือการแหละ
กะหล่ำ
กะลำ
กะหล่ำนี่มันถูกไง
กะลำ
คือเราจะยัดใส่จานไปหมดเลยเหรอเราได้ไปผักอะไรมา
บักทั่ว
<laughs> ถั่วฝักยาว
เจ้าที่ใส่ไหมยังใส่ไหมเจ้าก็แถมทั่วอีกเลย
แล้วก็แตงกวาหั่นเป็นง่ายๆใช่ใช่
บักแตง สามเปียง
สามเปี้ยงคือ
สามเปียงสามสิ้นสามตอน
อ๋อสามเปี้ยงคือสามชิ้นเหรออืม
อืมใช่
หลับตั้งแต่หลับตั้งแต่เปี้ยงแรกแล้วไม่ต้องสามเปี้ยงหรอก
อุ้ย <laughs> เอาเอาคกคกเอาว่าคกแพงมากคกแพง
ต่อไปเป็นไฮโซหรูหราที่สุด
ไฮโซหรูหรา
เท่าที่หาได้ จากร้านมองซิลฟันซัว
อ่าซูสด
บิสเซนบิสมุส
มิสมาร์ท
<laughs>
เฮ้ย
แกะเอาก่อน
อันนี้ เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าอันนี้อยู่ร้านผู้ดี
อ่ากระสินกระสิน
ร้านแพง อันนี้น่าจะเหม็นหื่น
อ่าเรามาดูก่อนเขาเขาแพ็คมาเป็นอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เขาแยกน้ำมาให้อ่ะ
แยกน้ำ
แล้วก็มีเส้นมะละกอมาให้อ่ะ แปลว่าอะไร
เขากลัวมันเซ็ง
อ่าถูกต้องใช่ไหม
เขากลัวมันกลัวมันจืดกลัวรสชาติมันจืดชืด
แล้วก็ ใส่ใจใส่ใจ
ใช่เขาใส่ใจ
แปลว่าถ้าเราไม่มีอะไรมาคลุกนี่เรากินลำบากเนาะ
ถูกต้อง
แต่ว่าเรามีครกเนาะ
อ่า
อ่ะเราจะเราใส่ลงไปในคลุกในครกเนาะ
อ่าฮะ
อ่ะเราขอดูจำนวนเส้นมะละกอ
อืมนับเส้นไหมอ่าโอเคเอา
มานับนับทีละเส้นนับทีละเส้น หนึ่ง
บ้าแล้วไง
ลงครกเลย นี่ล่าไหลมึงเนาะ
หนึ่งนั้นเนี่ยเจ็ดเก้าสิบวันสามสิบหกเส้น ไม่ใช่หรอกเยอะกว่านั้น
ก็
ใส่หมดทุกเส้นเลยอะ
เดี๋ยวนะ จะเฮ็ด
พอๆกันเนี่ยแหละมั้งแต่ผมว่าเยอะกว่านี้หน่อยมั้ง
จะเฮ็ดได้ได้หลายได้หลายกว่านี้อ่า
นะ
อันนี้อันนี้มันเบิ่งเบิ่งหลายเบิ่งพูดมันเป็นหยังมันมะเขือเทศแล้วก็บักทั่ว
มันใส่เครื่องเยอะ
แม่น
อ่ะอันนี้ ราคาคงนี้ลืมบอกนะร้อยห้าสิบ จากเดอะมอลล์บางกะปิ พูดที่อะไรเดอะมอลล์บางแคสิ
<laughs> จะไปบางกะปิเลยบ่
อุ้ยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ
เห็นเนื้อแล้ว
อ
ดมหน่อย
โอ้ลองดม
เขาใส่นี่แน่เลย อันนั้นอ่ะ
เออ
น้ำตาลปี๊บเหรอกลิ่นมันหวานหวานอ่ะ
อืม
อืมนะ
แล้วก็ปลาร้าเบิ่งทรงมันบ่แม่นบ่บ่บ่แม่นปลาร้าขวดว่าคล้ายกับว่าปลาร้าเขาเจ้าต้มเอง
เออปลาร้ากลิ่นมันมีเอกลักษณ์อยู่เนาะ
อืมอาๆแม่น อ่ะ เอฟ ซี ตัวมึงดูได้กินบ่
อืม
แม่นบ่กินเป็นแนวใด เอา
อ่ะเซมาหมดเลยรูดมาเลย
อื้อฮือ
โอ้ข้นเนาะเนาะข้นคลักนะ
อืม ก็ว่าผมผมดูตอนแรกมันคือคือน้ำพริกนี่แหม
ข้นโคตรอ่ะถูกเลยนะ
เออโคเลเลยนั่นแหละ
เราต้องเอานี้ลงไปไหม
บ่ต้องก็ได้มันเปียด
ไม่ต้องนะมันเปี้ยนนะ
มันขี้คร้านล้าง
โอ้แต่น้ำเขาน้อยนะน้ำเขาคุกคิกมากเลย
อืม แม่น
แล้วกระถินนะ
กฐินเดี๋ยวไว้โรยหน้า
โรยหน้านะ
อืม
โอ้คลุกไปคลุกมารู้แล้ว
มันมันก็พอดีมันล่ะ
น้อยเหมือนจะน้อยนะเดี๋ยวต้องลองเทมาดูแต่ปูร้านนี้จะเป็นผมดูออก
น้อยแม่นบ่ อืม ปูปูทะเล
ไม่ใช่ใช้ปูอยู่แถวห้วยขวางเนี่ย
อ๋อ
เขาหากินกลางคืนโดนจับมา
เฮ้ยแถวห้วยขวางมีปูด้วยเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่มีมีเขาจะเดินใส่สั้นๆแล้วก็เขาจับมาใส่ในส้มตำใช่ใช่ใช่
มีเหรอวะ เฮ้ย ใส่สายเดี่ยวเลยปะ
ปูต้มไอ้สัตว์
อย่างเงี้ย
<laughs> อ่ะนะ
อ่ะ
ออกมาใส่สู่โลกภายนอก
ขกหล่นใส่จานแตกแล้วว่าถ้าแตก
แตกไอ้เหี้ย เคลียร์ไป เอาจริงอ่ะ
ฮะ
เรียงกันเนี่ยดูไม่ออกนะร้านไหนแพงอะไรถูกเลยนะ
แมนถูกต้อง
ดูไม่ออกเลยนะ
อืม
เพราะว่าร้านนี้มันจะเหมือนของแพงไหมก็ไม่นะร้านนี้เหมือนของแพงมากกว่านะ
ใช่
อืม
ใส่เบิดใส่เบิดเลยปะ
เพราะอาจจะทำทำรสชาติอีสานมากก็ได้
หมดเลย
อ๋อ
อ่ะมาดูว่าผักที่เขาให้มากินแก้มกับส้มตำนะ นี่มันมีผักที่ไม่ไม่ไม่เคยมีในร้านส้มตำให้ ผักสลัดใช่ป่ะเนี่ย
อ๋อผักลอยฟ้า
คืออะไร
อันนี้ผักลอยฟ้าเขาบ่ปลูกกระดิน
คืออะไร จริงเหรอ
แมน
เขาเรียกผักคอสผักอะไรเปล่าวะหรือว่าเขาเรียกผักสลัดใช่ไหม
ผักสลัด
อ๋อโทษโทษโทษ
ผักคอสกินโอ๊ก
เออไอผักแบบว่าพูดดีหน่อยอ่ะ
อ่า
เราใส่วางนี้เลยป่ะหรือไง
บางรถ
แล้วก็มีนี่ด้วยที่ผมชอบกิน ผักชีอะไรนะลาวนะ
ลาว <laughs>
ชอบสับสนผักชีฝรั่งกับผักชีลาว
มันสับสนหมดเลย
แล้วก็มีแตงกวาสามชิ้นเหมือนกัน
มีแตงกวา
เรียบร้อย เนี่ยครับส้มตำสามราคาของเรามาละมาจานแรกเจ๊แต๋ว หลังเซเว่นสี่สิบบาทเราสองคน
อ่า
อาจจะไม่ได้กินส้มตำบ่อยขนาดนั้น
อือฮึ
ผมรู้จักอยู่คนหนึ่ง
อ่าใคร
กินส้มตำทุกวัน
หรอ
กินกับเบียร์
เฮ้ย
เพราะว่าเศร้า
แปลก
เศร้าผัวมันนิสัยไม่ดี
เศร้า ผัวนิสัยไม่ดีเอาอีกแล้ว
อืม
เอาอีกแล้วเหรอ
<laughs> แต่ช่วงนี้ยังไม่มีอะไร
อ๋อ
ก็เลยกินส้มตำทุกวันขาดไม่ได้
อ๋อ อืม
ขนาดมือหัก
อ่า
แขนหัก
อ่า
ฉีดโบท็อกอะไรหน้าชาก็ต้องกินส้มตำ
อ่า เหรอ
หมอห้ามก็กิน
เอ้ย
ขอเชิญเขาเลยครับ
นะ
มามามา
อุ้ยมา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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะดูมือยังหักอยู่เลย
มามามา
ต้องป้อนนะ
มือหักแต่กินส้มตำทุกวันนะจะมีอย่างนี้พี่คอนเซปต์
อืม
ยังจะมีสามส้มตำ
อือฮึ
อ่ะฮะ
มีถูกมีกลางมีแพง สี่สิบบาทแปดสิบบาทร้อยห้าสิบบาท
อ่า โหอันนั้นร้อยห้าสิบเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวมาชิมกันว่า
<laughs>
แต่ละอันแตกต่างกันไหมอร่อย
อืม
อะไรรสชาติเป็นยังไงกันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองซิมมันก่อนเด้อก็ได้
โอเค
อันนี้ยังไม่ได้ชิมกันเลยเหรอ
บอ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 กำลังสิสตาร์ท
ยังพี่ รอกูรูมากินด้วย
นี่ สี่สิบบาท
สี่สิบบาทครับ
แมน
หน้าตาดูดีนะ
เจ๊แต๋วไงเซเว่นอ่ะหลังเซเว่นอ่ะ
เจ๊แต๋วไหนวะ <laughs> เอาชื่อแต๋วเหรอ
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมมั่ว
<laughs> ก็ไปต่างซื้อให้เขาตัวจักเขาซื้อหยัง
อามาพี่พร้อมกันเลย
เอาเลย
อ่า
แต่หน้าตาดูดีนะ
นี่นี่ถ้าคนกินส้มตำแท้เขาชอบใช้ช้อน
อืม
เพราะว่าอะไรพี่
เพราะอะไร
มันกินน้ำซุปด้วยปะ
ใช่มันได้น้ำ
อ๋อ
มันได้เนื้อ
ซดเป็นน้ำซุปอ่ะคิดดูอ่ะ
ใช่
อ่ะ
อ่ะ
มา
หนึ่งสองไป อืม
อืม
เส้นกรอบอยู่นะนี่ซดน้ำตามด้วยของจริงว่ะ
อือหืออร่อย แซ่บแซ่บอันนี้แซ่บอยู่
เดี๋ยวนะ
มันต้องกินน้ำด้วย
อันนี้แซ่บอยู่แต่ว่า อันนี้เฮามัน มันสิเซ็งไปนิดนึง
เฮ้ยแต่ผมว่าโอเคนะอร่อยนะ
เซ็งเหรอ ไม่เซ็งนะพี่ได้นะ
หรอ
ผมว่าอร่อยนะ
เออผมว่า
อืม
เอาผมว่าไข่มันไข่มันเซ็งไหม
อันเนี้ย พอดีเลยนะ เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มอะไรเงี้ย
อืม
อืม
พอดีมากเลยอ่ะแล้วก็
ไม่ไม่มีอะไรโดดใช่ไหม
ปลาร้าไม่ได้เหม็นด้วยขนาดเป็นร้านบ้านๆนะใช่ไหม
อืม กำลังดีเลยอะ
แต่แต่ตอนที่แกะถุงออกตอนแรกกินแห้งนะกิน
กลิ่นมันหืนๆใช่
เหรอ
อืมกินแห้งเลยแหละ
ไหมเพราะว่ามันอบอยู่ในถุงไง
อืม
ร้านไหนเนี่ยหลังเซเว่นเหรอ
ร้านที่พี่ชอบกินอ่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
หลังเซเว่นอ่ะ
อืม
อืมอร่อยอร่อย
เดี๋ยวนะชิมชิมให้หมดทุกส่วนของเขาก่อนเช่นมะละกอก็ดีนะกรอบนะเพราะว่าบางทีข้างนอกเขามะละกอมันชอบไปนี่ใช่ไหมชอบแบบว่าไม่ค่อยกรอบใช่ไหม
เออ
เหนียว
เพราะว่าในห้างมันจะกรอบกว่าใช่ไหมแต่อันนี้มะละกอกรอบนะกรุบๆเลย
แม่เบิ้งเบิ้งจากเส้นตอนแรก มันหนาสิมันหนาสิเละแต่พอเขามากินปุ๊บเส้นมันยังกรอบอยู่แสดงว่าเขาเจ้า
อือหือ
ได้ได้ได้มาก่อดีอยู่
มะเขือเทศก็เหนียวนุ่ม
อืม
เป็นพันธุ์จากญี่ปุ่นแน่เลยมะเขือเทศ
โอ้โห
มะเขือเทศเหนียวนุ่ม
จากญี่ปุ่นด้วยเหรอ
<laughs> ถือว่าทำได้ดีนะอาจารย์เนี่ย
คันคันบ่ห้ามก็เบิดละถ้วยเนี่ย
หมดหมด
ถือว่าทำได้ดีนะชามนี้
อืมอืม
ได้เยอะด้วยสี่สิบบาท
แมน
สี่สิบบาท
อืมอันนี้แบบบ้านๆทั่วไปหาได้ตลอด
ถือว่า ถือว่าคุ้มอยู่
นี่เท่าไหร่นะ
อันนี้แพงขึ้นมาหน่อยแปดสิบบาทจากใน
แปดสิบ
แปดสิบเลยเหรอ
ห้างใช่
ในห้าง
แมน
ใช่เส้นมะละกอจะน้อยนิดนึง
หน้าตาดูไม่
อืมแต่
หน้าตาจะแตกต่างกัน
น่าถึงใช่ไหม
แต่หน้าตาก็ดูน่ากินนะสีสันมันแดงๆมันแบบ
อืม
เหลืองๆเนาะ
สีสันเหมือนส้มตำใน
ใช่ใช่ในห้างเนาะ
ใน Google อ่ะ
อ๋อส้มตำดูอ๋อส้มตำ Google
แต่ผมมองดูมันเหมือนตำไทยอ่ะ
ใช่ใช่แต่
คล้ายๆ
เออ
มันคือตำปลาร้านะ
ตำไทยอ่ะ อืม
มามาพี่มา
เอา
เส้นมันเหมือนผ่านการ
เนี่ยเส้นเขาเขาจะไอ้นี่เหมือนกัน
ขูดหรือสับเนี่ยพี่
สับ
ในห้างมันชอบอย่างนี้เนาะ
สับหยาบ
สับหยาบเลยนะหยาบเนี่ย
แต่ว่าถ้าอีสานจริงเขาจะสับแบบละเอียดละเอียดป่ะพี่
ใช่
แล้วแต่ชอบเนาะแต่ในห้างส่วนใหญ่จะเป็นเส้นอย่างนี้
แต่ถ้าสมัยก่อนก็ขี้เกียจสับก็ขูด
มา
อ่ะ
เนาะ
อืม ทำปลาร้าเหรอ
ปลาร้า
ไม่ใช่แล้ว
อืม
อันนี้รสชาติก็จะผู้ดีใช่ไหมปลาร้าอ่อนๆเลยเนาะ
จริง
มันจะหวานๆเนาะ
หวาน
มันไม่มีปลาร้าเลยเนี่ย
มีพี่
นี่เหรอ
แต่มันอ่อน
นะคือน้ำเหรอมีเหรอ
มีนิดนึง
มีแต่มันอ่อน
นิดเดียว
ไม่งั้นมันเป็นสีนี้ไม่ได้หรอก
แต่หวานมากเลยอ่ะ
แต่ว่าหวานเพราะว่าเขาพี่ก็รู้ว่า
อืม
คนแบบ
ขายกัน
มันจะมีคนสองแบบมันจะมีคนชอบเค็มส้มตำเค็มอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดอีสานมากๆก็จะชอบเค็ม
อันอันนี้นี่เหมาะสำหรับคนที่ว่า กินปลาร้าไม่มีกลิ่น
อ่าคนกรุงเทพชอบหวาน
อืม
แต่ติดอาจจะติดรสนี้
อันนี้มันออกหวานเปรี้ยว ปลาร้าเนี่ย โอ้โหแบบบ่มีอ่ะ
ใช่หวานนำ
มันมันอารมณ์ตำไทยไปเลยเนี่ยอันเนี้ย
กินปูดิ
พวกนั้น
อ่ะลองชิมปูนะ
น่าหนูว่าน่าจะเป็นปูจืด
ๆเออ
ปูจืดละสิ เดี๋ยวซึ่งมีคำนึงนะ
อืมปูจืด
รสชาติหวานอันนี้ แล้วก็เส้นก็กรอบๆเหมือนเมื่อกี้แหละ
แม่นะ
ระดับความเผ็ดอันนี้คือแบบว่าบอกบอกบอกตามร้านเขาเลยว่าให้เขาทำของเขาเอง
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด อืมอืม
อันจานนี้กับจานแรกอันไหนเผ็ดกว่ากัน
อันแรก
นั่นแหละ
อืม
อันนี้รสชาติผู้ดีมาก
แม่น
คนแบบ <coughs> เขาเรียกว่าคนหัดกินส้มตำอ่ะหัดกินปลาร้ากินนี้ได้เลย
เออ
เด็กๆกินได้ นะ
เพราะปกติคันว่าตำปูปลาร้าเนี่ย กินปลาร้าต้องช่วยมาแล้วอันนี้
อืม
บ่มีเลย
เอาขายในห้างไงไปเหม็นมากก็ไม่ได้
อืม อืม
ในเนื้อมะละกอก็ไม่มีกลิ่นส้มตำเลยอะเพราะมันใหญ่มาก
อ่ะจานนี้ผ่านไป
อ่ะ
นี่
ถือว่าจานนี้รสชาติแบบว่าให้คนสำหรับคนหัดกินส้มตำกิน
อืมอันนี้
รสชาติจะไม่จัด
อันนี้ของแพง
อันนี้ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ
แต่ว่าหน้าตาดูเผ็ดกว่าอันสองนะเผ็ดกว่าอันกลาง
อืม
น่าจะเผ็ดแล้วเพราะว่าเบื้องเรื่องเนี่ยมันเป็นพริกแห้งพร้อมเขาจะเอาพริกแห้งมาตำ
แล้วก็มีนี่ด้วย กระโถน
กระถิน กระถุย
<laughs> มาลองพี่
เอา
โอ้มือเลยเหรอ
มือเลย
ซ่อนซ่อนบถนัดเด้อ
<laughs>
อืมหนักเลย
แต่อันนี้ไม่ค่อยมีน้ำเนาะ
อืม อันนี้น้ำพริกส้มตำ
เออ
อืม
เฮ้ย
อืม
มีความเอกลักษณ์ของมันวะ
เอาอีกแล้ว
มันคือรสชาติอะไรวะ
<laughs> อีกคนก็โอ้อีกคนก็ อย่างนอกนี่เนาะ
ต้องต้องชิมอีกรอบอ่ะเมื่อกี้กินกินผักมันกบ
เอ้ยมันมีรสชาติเอกลักษณ์ของมันจริงด้วย ไม่รู้เขาใส่อะไรอ่ะ
พี่รู้แล้ว
เป็นกลิ่นที่มันแปลกๆอ่ะ
เขาใส่มะขามเปียก
เหรอ อ๋อมะขามเปียกใช่ไหม
อืม ก็เป็นส้มตำมะขามเปียก
อืมกลิ่นที่แรงๆกบๆใช่ไหม
อืมคือกลิ่นมะขามเปียก
อืม
แล้วก็ ปลาร้าก็ไม่ใช่ปลาร้าขวดน่าจะเป็นปลาร้าเขาเขาเขาต้มเองของเขาทำเองของเขาเนี่ย
ต้มเอง
อืม
นะ
มันเหมือนเป็นกลิ่นของเขาอะเนาะ
อืมกินเฉพาะ
อันนี้ปลาร้าปลาร้าก็ไม่เหม็น ไม่คากเหมือนกัน
อืมอืม
ไม่ค่อยออกด้วย
อันนี้ ขั้นกินข้ามสองสิเพชรโตดอยู่
แต่เส้นเขาก็จะไม่กรอบเท่าอันแรกอันสองเนาะ เส้นออกจะเหนียวเหนียวหน่อยนะเนี่ยอืมเพราะเส้นเป็นยาวๆเหนียวเหนียว
อืมอืม อันอันนี้อันนี้เส้นสีเหนียวอยู่
ใช่
แต่อันแรกอันแรกเส้นกรอบ
อ่า
นี่นะร้อยห้าสิบคนที่เออ
อืม
บุญวาสนา
เฮ้ยแต่รสชาติเขาไม่เหมือนส้มตำธรรมดา
เออมัน
ถ้าบอกส้มตำสี่สิบกับส้มตำเนี่ยคนละคนละรสชาติเลย
คนละอย่างกันเลยมัน
อืม
จังใดบุบ่เคยกินเนี่ยส้มตำสมแนวนี่
อืม
อันนี้ตัวรสชาติจะคล้ายๆพวกเนี่ย
มีกลิ่นอะไรไม่รู้
สปาเกตตี้
อืม
อืม
หรอได้หรอได้ <laughs> มันกลิ่นมะขามเปียกเลยมั้ง
กลิ่นมะขามเปียกแล้วก็กลิ่นเป็นเป็นคล้ายๆพริกขั่ว
เดี๋ยวไว้ให้เยลชิมแล้วกัน เออเอออะไรทักอย่างอ่ะกลิ่นเขาจะไม่เหมือนที่อื่นอ่ะ
พริกเอาไปคั่วเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยพริกไม่มีดำๆด้วยเห็นไหม
อืม
อืม
เนี่ยเนี่ยพริกอะ ถ้าถ้ากลิ่นส้มตำพริกขั่วมันจะเป็นประมาณเนี้ย
อืมกลิ่นมันไม่เหมือนส้มตำอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ
แล้วก็มันหนืดหนืดค่าย
มะขามเปียก
มะขามเปียกอะไรใช่
มะขามเปียกมะกอกนี่เนี่ย
เออ
มีไหมมะกอก
ลองลองปูหน่อย
อ่ะปูให้พี่บัวลองปู
ไม่มีมะกอกนะพี่
บ่บ่มันมันหนืดหนืดนะความหนืดของมันนะ
อุ้ยแต่ปูเขาดูดีว่ะ
เออ
ปูเขาแบบเนื้อเยอะดี
หัวแพงย้อนปูแล้วมากร้อยห้าสิบเนี่ย
อืม
ไม่แปลงแพงที่ร้านเขาสถานที่ด้วยไง เขาอยู่ห้างก็ต้องแพงหน่อย
อืมปูจืด
ปูเป็นไง ปูจืด
แต่ก็รสชาติแบบแปลกๆเนาะรสชาติน้ำส้มตำอ่ะมันเข้าไป
อืม
มันมันมีเอกลักษณ์ของมันจริงๆที่มันไม่เหมือนส้มตำปกติอ่ะ
อืม
มันไม่เหมือนปูปลาร้าปกติอ่ะ รสชาติมันเอกลักษณ์อ่ะกินไปกลิ่นมันจะไม่ใช่ส้มตำเลยอ่ะ กลิ่นมันจะเหมือนอย่างอื่นอ่ะ
เออปูเขา
อืมกลิ่นมันเหมือนอะไรก็มันเหมือนแกงส้มเหรอ
กลิ่นมันจะเออเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะไม่ใช่ส้มตำ
<laughs>
คงทำของเขาเองแหละ อ่ะลองชิมปูในนี้ดู
พี่ลองชิมดิ
เขาคงชิมมันนั้นเขาคงทำมีสูตรของเขาเอง
อันนี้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 เนี่ยปูเค็ม
อันเนี้ยอันเนี้ยเค็มแน่นอนเค็มมันจะตัวเล็กๆอุ้ยคนอีสานรู้ด้วยอ่ะ
อืม เฮ้ย
ว้า
อืม
โอ้ยปอบเลย
พี่โบกัดสามอันเลยเหรอโคตรเค็มเลยนะ
อืม
สามตัวเหรอ
โหอันนี้เค็มปัดเลย แต่อร่อย
เข้มอีหลี
มาเดี๋ยวเรามาโหวตคะแนนกันนะ ชี้ไปที่จานที่ชอบที่สุดนะสามคนพร้อมกันนะ
อืม
โอเคหนึ่งสองสาม อ่าเห็นไหม
<laughs> อันนี้
จานนี้เหมือนส้มตำมากที่สุด
อืม มันคือรสชาติที่เราคุ้นเคย
ส้มตำอ่ะถ้าพูดว่าส้มตำปูปลาร้าต้องรสชาติอย่างนี้
อ่า แมน
อันนู้นมันจะหวาน เป็นเด็กกินง่าย
เอออันนี้ค่ายตำไทยบอกกันเลยค่ายตำไทยเนี่ยรสชาติตำไทยเลยแหละคันมีอันยังกุ้งแห้งนะแมนเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ รสชาติปลาร้าอ่อนๆแต่พอเนี้ย
อืม
แม่ง advance เลยแม่งไม่เหมือนส้มตำ
มันบ่เหมือนอันอันนี้คล้ายกับว่าเขาเอาน้ำปลาแดก
อืม
แถวบ้านนอกมาตำอ่ะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเออ
เหรอเขาอาจจะมีสูตรของเขาแหละ
แต่รสชาติเหมือนส้มตำสมัยก่อนที่ตอนที่ยังไม่มีพวกปลาร้าขวดนะนะพี่เนาะ
อืม แมนแมนนี่อัน
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อืม
เนี้ยแมนเลยอันนี้เลยในซ้ำนี่แหละ
เขาอาจจะเป็นสูตรเอกลักษณ์ของเขาเขาอยากให้กลิ่นมันแปลกมั้งกลิ่นไม่เหมือนคนอื่นอืม
อ่าฮะ
เพราะว่าตำสมัยก่อนเราจะไม่ค่อยใช้มะนาวเนาะเราใช้ส้มมะขาม
แมน ขั้นขั้นคนกิน ประจำนี่สิสิบ่มักดอกอันสองสองอันนี้เออสิมักนี่มักอันนี้
ใช่ไหม อ่าแต่เขาก็อาจจะมีแฟนคลับของเขากลุ่ม
อันนี้ แม่นน่ะสิมี
อืม
ลูกค้าที่เขาชอบกินอย่างนี้เขาก็ต้องมีเพราะเขาไม่งั้นเขาไม่ทำมั่วๆหรอกรสชาติเนี่ย
อันนี้ในกรุงเทพปะ
เขาต้อง ใช่พี่
อืม
เดอะมอลล์บางแค
โอ
ขอ้งห้างของห้าง
เขาเขาคิดมาแล้วว่ามันต้องมีกลุ่มลูกค้าของเขาที่ชอบรสชาตินี้อ่า ก็ไปลองกันได้ชอบแบบไหนก็ไปเลือกเอา
อันนี้คือหาแพงที่สุดได้ในละแวกนี้แต่ว่าถ้าในกรุงเทพมันก็จะมีจานละสามร้อยบาทก็มี
ใช่ใช่ มีร้านดังๆที่ผมดูใน TikTok อ่ะ
อ่าฮะ
เด็กวัยรุ่นแบบ Gen Z ชอบไปกินเขาบอกกินแล้วไม่เหมือนกินส้มตำ
อืม ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ คนที่ไม่ชอบกินส้มตำกินได้
อืมแต่จะอยากกิน
ผีบ้า กษัตริย์เขาจะเอิ้นตำส้มบ่
ไม่รู้เขาก็บอกกันอย่างนี้เป็นร้านส้มตำที่เขาบอกว่าไม่เหมือนส้มตำต้องมาลอง
อืม
ผมก็งงอยู่ว่ามันคืออะไร
เออบ่ต้องโอเดี๋ยวงงดอกผมงงคือกันเนี่ย
อ่ะอันนี้ จานนี้ชนะไปเลยเอกสาร
อืม
สามคน ยืนยัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปมอบล่อเอ้ย
ฮะ
อืมอะไรมูบมูบ
มอบ
โมบลอก
ล่อเลย
<laughs> มอบโล่กันให้ที่ร้านเจ๊แต๋วด้วยวันนี้ไปไหม มอบโล่เกียรติประกาศกิตติคุณให้เขา
บ่ อืม
จริงเหรอ
โอ้
<laughs> อ่ะ
ครกอันถือ
ฮะ
นี่ครกครกอันครกสี่สิบบาทอะ
อ่า
คันเขากินตอนที่แรกๆที่เขาซื้อมา
อืม
ที่แอมกว่านี้อีก
จะอะไรวันนี้ใช่ไหม
อืม
นี่ขนาดต่อให้นะซื้อมานานสุดแล้วนะ
อืม มัน
อันนี้เขาใช้ปลาร้าอะไรพี่ ได้ดูปะ
ไม่ดูอ่ะ
ผมว่าปลาร้า
เออแม่เหรียญอ่ะ
น่าจะปลาร้าเขาต้มเองหรือเปล่า
ปลาร้าเขามั่ง
อ๋อ
แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าดีบดีซุมนี่เขาจะ น้ำปลาร้าต้มเองส่วนหนึ่งแล้วก็น้ำปลาร้าขวด
อืมผสม
อ่า
ส่วน
ใช
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งเอ่อ
่
ใช่ใช่
ผสมให้มันแบบ balance กัน
อร่อยเลยเนี่ย
เดี๋ยวไอ้
เพราะว่า
อ่ะเอกฉันท์นะ วันนี้ของถูกคณะครับ
เย
แมน้ แอมแอมกว่า
ถูกและอร่อยมี
ของบางอย่าง
แมน
จริง
แพงไม่ใช่ว่าดีเสมอไปอยู่ที่ว่ารสชาติและความเคยชินของเราด้วยใช่ไหม
อืม
แต่ก็แล้วแต่ลิ้นแต่ละ
ขึ้นอยู่
แล้วแต่ติดลิ้น
บุคคลด้วย
กับการถูกปากด้วย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ คันซื้อกินซื้อกินที่เดียว
อืม
อ่าไม่ไม่ถูกปาก
รู้สึก รู้สึกใจรู้สึกปาก
ในห้างเขาจะทำรสชาติอ่อนๆหน่อย
จริงๆแปดสิบนี่ไม่ได้ถือว่าเป็นราคากลาง
ทำไมอ่ะ
หมายถึงว่าแปดสิบอ่ะมันก็ไปค่อนข้างจะแรงอยู่
ก็แพงอยู่
แพงอยู่
อ๋อ
นะ
นะอืม
แต่หมายถึงว่าเราเปรียบเทียบไง
ใช
สี่สิบแปด่สิบร้อยห้าสิบอืม
ใช่จริงๆถ้าราคาส้มตำราคาถูกเดี๋ยวนี้สามสิบยังมีอยู่ไหม
ไม่มีไม่มีแล้วผมว่าเริ่มสี่สิบหมดเริ่มสี่
น้อย
อืม
ร้านร้านที่ไอ้เบนชอบซื้อมานั่นน่ะสามสิบบาท
สิบหมดเลย
ฮะอยู่ใส่ปะ
แต่มันปิดไปแล้ว
อืม
สงสัยจะเจ๊ง
ไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้อะไรก็เริ่มสี่สิบหมดก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวใช่
ขายถือโพด
อืม
สี่สิบเนี่ยยางถือนะเดี๋ยวเนี่ยขั้นขั้นว่าสมัยก่อนนะแมนอยู่เมื่อสิบปีที่แล้วได้อยู่สามสิบบาทยี่สิบบาท
อืม
ยี่สิบ
อืม
สมัยก่อนนี้
ขั้นว่าเร็วนี้ก็เลยเดี๋ยว
เคยกินชามเก้าร้อยไหม
หืม
อะไร
ใส่กุ้งมังกร
อ๋อ
โอ้
ส้มตำแค่สามสิบแหละ
โอเค
กุ้งมังกรมันแปดร้อยเจ็ดสิบ
<laughs> มันก็แมนเดี๋ยวมันก็สมราคาอยู่อันนั้นเออกุ้งมังกร
อ่ะไปวันนี้
อ่ะ
ไปพี่น้องคันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หลายๆด้วยครับด้วยก่อนจากกันก็มีอย่างไรฝากไว้คือเก่า
หมดแล้วเนี่ยอร่อย
มักสำราญน้อยๆแต่มักโดนเด้อพี่น้องด้วยสำหรับมื้อนี้พี่ดีเขากล่าวคำว่าสวัสดีครับโคตรบ๊อบ
สวัสดีครับ
เออ
เออ